ครับผมก็ขอสวัสดีครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในวันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติวันที่ห้า ธันวาคมนะครับ ก็เป็น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียนนะครับวันนี้ได้ มี พี่น้องชุมชนบ้านยางนะครับ ผู้ปกครองคณะผู้ปกครองคณะครูโรงเรียนวัดบ้านยางนะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกัน บำเพ็ญประโยชน์ในการ ตัดหญ้าดูแลบริเวณตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆให้มีความเรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็ เป็นเจ้าภาพของการเตรียมกีฬากลุ่มโรงเรียนไปในตัวด้วยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ ได้ พลังมวลชนครับบ้านยางได้ช่วยกัน แต่งบริเวณ นี่ก็เป็นท่านรองประเสริฐและคณะครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศนิดนึงครับผมขออนุญาตนะครับ นะครับว่า
อ่าเรียบร้อยได้ชาวบ้านไปช่วย
อ๋อครับได้ได้
วันนี้วันที่ห้า
วันที่ห้าเป็นไงบ้างครับ
ครับ วันพ่อ
วันพ่อก็
ชาวบ้านมาช่วยกันพัฒนา
ชาวบ้านช่วยกันพัฒนาตัว
สถานที่ราชการ ร่วมด้วยช่วยกัน
โอเคเยี่ยมเลยครับผม อันนี้ก็เป็นแนวปลูกสะเดายักษ์นะครับผม ได้เป็นที่ เลี้ยงมดแดงฮะเลี้ยง มดแดงให้มีไข่ แล้วก็ได้เก็บยอดสะเดาเก็บดอกสะเดากินตรงนี้ครับ ก็ได้เครื่องตัดหญ้าสะพายเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับผ่อนแรงได้เยอะ ยอดเลย โอ้ ครับ สวัสดีครับหมอ บริเวณก็ครับ อ๋อ สวัสดีครับ
นี่มุดได้คือมันอะไรก็ต้องเดอะรูปลำซุป
ครับ
โอ้เดินถ่ายรูปเลยสวัสดีครับ
เอามาสวัสดีครับตา
อ่าคานุเป็นบาน
<laughs>
เขาตัดเลย บานโอยกัด กูอ้อยมือมันเป็นเกียร์กัด
บริเวณด้าน หน้าก็เรียบร้อยเลยครับ
กูแม่งกูก็นอนไล่เปียที่มอสกู
เรียกอ่ะ
เออเชื่อปากองที่เนี่ยตัวเตรตัวกูเจ
อ๋อเออ
อันนี้ต้นตีนเป็ดครับผม ก็อันนี้ เหลืองปรีดียาพร แล้วก็กฐินนรงค์นะฮะ อันนี้ก็เป็นมะฮอกกานีครับ ได้เป็นแนวได้เป็น ที่พักเป็นร่มเงานะเวลามีกิจกรรมก็ได้นั่งพักกันบริเวณนี้ จะเป็นถนน ด้านหน้าโรงเรียนนะครับผม กฐินนรงค์เดี๋ยวผมจะพาไปไปดูต้นไม้ ใหญ่ยักษ์หรือต้นกระสังนะ ดอกเขา ทานกับลาบอร่อยมากครับรสเปรี้ยวนิดนิดนิดหน่อย มันมี ลูกสูงเขาขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยก็จะ มีรส เปรี้ยวอมหวานนะครับเนี่ย เนี่ย เป็นพืชผักสมุนไพรได้ด้วย ต้นใหญ่ยักษ์นะวัน เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรได้ครับ ต้นกระสังครับผมเนี่ยยอดอ่อนเยอะเลยครับ จิ้มกับลาบ ทานกับน้ำพริกก็โอเคอร่อยครับเดี๋ยวมาดูผลของเขาด้วย เนี่ยผลเล็กๆของเขาอยู่นี้ครับ ผลกระสังครับผม ลูกเล็กๆแล้วก็ตรงนั้นเป็นดอกของเขานะครับเนี่ย ก็ หลายสิบปีนะครับต้นนี้ใหญ่ยักษ์เลย ที่ต้องระวังก็คือหนามของเขานะมีหนามค่อนข้างยาว มีดอก อันตรายมากคือเรื่องหนามของเขานะ เด็กๆก็จะ ไม่กล้าที่จะมาวุ่นวายตรงนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าหนามแหลมมีคมยาวด้วย เหมือนหนามของเอ่อ มะกรูดเลย นะก็มีผล เนี่ย อันนี้ขนาดเท่าลูกมะนาวนะ แต่ที่จริงเขามีไซส์ใหญ่ยักษ์กว่านี้ได้เขาจะสุกได้ มีกลิ่นหอมนะ ผลสุก อันนี้ลูกสุกนะกดนิ่มๆน่าจะสุกนะ โอเคครับผม ก็พามาชมบรรยากาศการบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในโอกาส วันพ่อแห่งชาติวันที่ห้าธันวามหาราชครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ